เมื่อ NJ เป็นผู้ถูกเลือกให้ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ในคลิปนี้ NJ ได้ไปเจอดาบศักดิ์สิทธิ์ในตำนานมา มันมีพลังที่ร้ายกาจและกล้าแกร่งมาก ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถจัดการ monster ได้ในเสี้ยววินาที เตรียมน้ำเตรียมขนมและไปดูการ์ตูนพร้อมกันได้เลยใน ชิกกี้เอ็นเจ ตอน ดาบศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน วันแรกของการปิดเทอมณบ้านคุณลุงพ่อมด
แล้วเอามาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮมตาโย เรียบร้อยแล้วคุณพ่อมดฉันจัดเรียงสมุดทุกอย่างตามหมวดหมู่ให้แล้วนะ
โอ้โห เก่งมากเลยเอ็นเจขอบใจนะที่มาช่วยในวันเนี้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วยลงไปเก็บด้านล่างด้วยได้ไหมอ่ะพอดีว่ามีเอกสารอยู่อีก 2-3 อันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
โอ้ยงั้นขอค่าจ้างเป็นเค้ก3ก้อนแล้วกัน
โอ้โห3 อันเลยเหรอนี่เธอจะเอาไปกินกับใครเนี่ย
กินคนเดียวนี่แหละ
เอางั้นก็ได้ฝากด้วยนะเอ็นเจ
ได้เลย
ขอบใจมากนะ
แล้วเอามาวิ่งวิ่งนะวิ่งอึ๊บเรียบร้อยแล้วโหยไหนดูสิทำไมที่นี่มาถึงรกแบบนี้ล่ะเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะจัดทุกอย่างให้เป็นระเบียบก่อนก็แล้วกันเริ่มจากกองตรงนี้ก่อนเลยเอาไอ้นี่มาไว้ตรงนี้แล้วก็เอาเจ้านี่มาไว้ตรงนี้เหมือนกันว้าเรียบร้อยที่เหลือก็แถวๆนี้สินะ เฮ้ยนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยรูปร่างหน้าตาแบบนี้มันเหมือนกับว่าแผนที่มหาสมบัติเลยนะเฮ้ยรีบเก็บมาก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวค่อยเอาไปให้ชิกกี้ดูทีหลังแต่ว่าเดี๋ยวนะด้านล่างมันเขียนเอาไว้ว่าแผนที่มหาสมบัติดาบศักดิ์สิทธิ์เฮ้ดาบศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอฟังดูเข้าท่าฮะต้องรีบไปบอกชิกกี้แล้วสิเหมือนจะเจอของดีให้เขาแล้วไง เฮ้ยรีบไปรีบไปก่อนแล้วดาบศักดิ์สิทธิ์จ๋า เฮ้ยคุณลุงพ่อมดฉันขอยืมก่อนนะไปละ
โอ้เดี๋ยวสิเอ็นเจ
ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิกกี้
แล้วเอ็นเจไม่เอาค่าจ้างหรือยังไงเนี่ยวิ่งไปเฉยเลยช่างเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยแล้วนะชิกกี้ เน่ชิกกี้อยู่หรือเปล่าตื่นแล้ว
บวกเลยบวกเลยเอ๊ะ
ชิกกี้
เดี๋ยวนะ นั่นมันเสียง NJ นี่นะ โอ้จริงด้วยเสียง NJ นี่นะชิกกี้ เอ๊ะวิ่งโวยวายมาแบบนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ เอาล่ะเดี๋ยวฉันไปดูแป๊บหนึ่งนะเจ๋ง มาแล้วมาแล้ว NJ ฉันมาแล้ว
หน่อยนะกว่าจะเปิดประตูได้นะชิกกี้ฉันรอจนแดดจะไหม้หัวฉันอยู่แล้วเนี่ย
หายโทษที NJ พอดีว่าเล่นเกมกันอยู่นะ
หน่อยเล่นเกมงั้นเหรอช่างเหรอนี่ฉันมีเรื่องจะมาบอกฉันเจอเจ้านี่
เอ๊ะอะไรอะแผนที่อะไรอย่างนั้นเหรอ
ก็แผนที่ดาบศักดิ์สิทธิ์ยังไงล่ะ
เอ๊ะดาบศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ
ใช่ฉันเจอมันในห้องใต้ดินของคุณลุงพ่อมดนะสิเจอปุ๊บก็เลยหยิบมาเลยนะเนี่ย
ว้าวจริงดิไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่นี่นี่
ดาบศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ NJ ในแผนที่นี่มันดูคุ้นๆนะนี่มันตรงบ้านเธอไม่ใช่อย่างนั้นหรอ
เฮ้ยไม่ใช่หรอกนี่มันแผนที่ดาบศักดิ์สิทธิ์ต่างหาก
หายเธอเนี่ยนะดาบศักดิ์สิทธิ์อะไรล่ะนี่มันแผนที่บ้านของเธอชัดๆเลยเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเพื่อนมาดูนี่สิเฮ้ยอะไรเหรอชิกกี้ NJ บอกว่าเจอแผนที่ดาบศักดิ์สิทธิ์แหละแต่จริงๆแล้วมันคือแผนที่ของบ้านของ NJ นะคิดจะเอามาหลอกพวกเราแน่ๆเลยโอ้อย่างนั้นเองเหรอโถ่เอ้ยโอ้จริงด้วยสินี่มันแผนที่บ้าน NJ ชัดๆเลยแน่คิดจะมาหลอกพวกเราอย่างนั้นเหรอไม่ได้ผลหรอก
เอ้ยอะไรเนี่ย
NJ
นี่พวกนายจะไม่ยอมเชื่อฉันจริงๆใช่ไหม
เฮ้ยใครจะเป็นเชื่อเธอกันเล่าเด็กเลี้ยงแกะ NJ
เฮ้ยอย่ามากเอางั้นก็ได้แต่ถ้าฉันเจออะไรเด็ดๆแล้วก็ฉันจะไม่แบ่งพวกนาย
หายขนาดนั้นเลยเหรอ NJ แต่ยังไงยังไงพวกเราก็ไม่เชื่อหรอกเนาะเจ๋งเนาะใช่ใช่
แน่ใจนะ
เธอหลอกพวกเราไม่ได้หรอก NJ
โอเคโอเคงั้นฉันไปคนเดียวก็ได้แล้วฉันจะหามันให้เจอดาบศักดิ์สิทธิ์ต้องเป็นของฉัน
โอ้โหอย่างนั้นเหรองั้นขอให้โชคดีละกันโอเค
ชะฉันไม่คุยกับพวกนายแล้วเอาแต่เล่นเกมทั้งวันไม่ทำอะไรเลยเล่นเกมไปฮะ
หายประตูบ้านก็ไม่ปิดเดี๋ยวฉันปิดเองก็ได้ เอาละเจ๋งเรามาเล่นเกมต่อกันดีกว่าโอ้กำลังมันเลย
เอ้ยเหมือนจะอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่หรอตามแผนที่แล้วเนี่ยเอ้ยแต่ว่าแถวนี้มันบ้านฉันจริงๆด้วยฮะ มันยังไงกันล่ะเนี่ย ช่างเถอะแค่เดินตามแผนที่ไปก็พอเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็เจอเองนั่นแหละเดินมาทางนี้เข้าประตูบ้านไปก่อนเอ๋อยู่มุมซ้ายแบบนี้เหมือนจะอยู่หลังบ้านแฮะ แจ๋วงั้นเดินไปหลังบ้านกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเขียนบอกเอาไว้ว่าดาบศักดิ์สิทธิ์มักจะอยู่คู่กับสิ่งมีชีวิตสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าตรงนั้นมีดาบถูกฝังเอาไว้งั้นเหรองี้นี่เองต้องหาสิ่งมีชีวิตสินะ โอ้เฮ้ยนั่นมันมีไก่มาอยู่ในที่แบบนี้ซึ่งงั้นแถมยังอยู่จุดเดียวกับที่แผนที่มันเขียนเอาไว้ว่าฝังดาบศักดิ์สิทธิ์ไว้ตรงนั้นซะด้วยงั้นหมายความว่าตรงนั้นอาจจะมีดาบศักดิ์สิทธิ์ฝังอยู่หรือเปล่านะเฮ้ยตื่นเต้นเลยอะเอาละอุปกรณ์พร้อมใจพร้อมเราทำได้งั้นก็มาเริ่มขุดกันเลย เอ๊ะ เอ้ยฮึบ เอ้ยฮึบเอ้ยแข็งจังเลยฮะตรงนี้เอ๊บอี เรียบร้อยเดี๋ยวนะเหมือนจะมีกล่องบางอย่างอยู่ในหลุมนี้จริงๆด้วยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า ขอเปิดดูก่อนละกันเฮ้ยฉันเจอดาบแต่ว่ามันก็เป็นดาบธรรมดาไม่ใช่หรอทำไมดาบศักดิ์สิทธิ์ถึงเหมือนกับดาบทั่วไปเลยล่ะแถมยังมีเจ้านี่แท่นบูชารูปร่างประหลาดเนี่ยฝังด้วยกันด้วยฮะเพื่ออะไรกันล่ะเนี่ยทำไมกันล่ะเท่าที่ฉันเคยเรียนมาเนี่ยดาบศักดิ์สิทธิ์มันจะต้องมีประกายแสงไม่ใช่หรอแถมยังลอยได้อีกด้วยแต่นี่ไม่มีอะไรเลยอะนอกจากดาบเพชรกับแท่งบูชาเนี่ยทำไมกันนะ ช่างเถอะรีบๆเก็บดีกว่าแล้วจะไปบอกชิกกี้ยังไงเอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บดันสะดุดขาตัวเองซึ่งงั้นเฮ้ยสวยชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยดาบหายไปไหนอ่ะเฮ้ยดาบหายโอ้เดี๋ยวนะแล้วนั่นมันเงาอะไรกันล่ะผึ้งงั้นเหรอขอดูหน่อยสิเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันดาบศักดิ์สิทธิ์นี่นะ ใช่ต้องใช้แน่ๆประกายแสงแถมลอยได้แบบนี้เฮ้ยฉันเจอเข้าแล้วดาบศักดิ์สิทธิ์ โอ้ว้าวแจ๋วเลยนี่มันสุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลย เฮ้ยว่าแต่แล้วฉันจะหยิบมันได้ไหมเนี่ยดาบศักดิ์สิทธิ์ฮะ แจ๋วเลยเหมือนว่าฉันจะเป็นผู้ถูกเลือกนะตอนนี้ฉันมีดาบศักดิ์สิทธิ์อยู่ในมือแล้วยาฮู เดี๋ยวสิเอาไปอวดชิกกี้กับเจ๋งดีกว่าแต่ก่อนอื่นเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกฉันหน่อยสิ แล้วก็อย่าลืมมาช่วยกันอุดหนุนพวงกุญแจแสนน่ารักชิกกี้เอ็นเจในเพจ Facebook เลยนะสั่งกันมาเยอะๆเลยเอาล่ะมาเช็คชื่อกันคนที่มาแล้วให้พิมพ์มาครับแล้วก็มาค่ะตามเพศของตัวเองเลยนะ ไม่รอช้าไปดูการ์ตูนกันต่อเหอะทุกคนลุย ไปหาชิกกี้ดีกว่า ตัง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 
เอ๋เดี๋ยวนะเจ๋งนั่นมันเสียงของ
จุดตังตังตัง
NJ ไม่ใช่เหรอ
ชิกกี้
นั่นไงยังไม่ทันขาดคำมานู่นแล้วไหนมีอะไรอีกมีอะไรอีกว่าไง NJ เธอจะมาหลอกอะไรพวกเราอีกล่ะเจ้าเด็กเลี้ยงแกะฮะ
น้อยฉันไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะนะ ฉันเจอแล้วดาบศักดิ์สิทธิ์
เฮ้เดี๋ยวนะนี่เธอลงทุนไปซื้อดาบเพชรมาหลอกพวกเราเลยอย่างนั้นเหรอลงทุนเกินไปแล้วเจ๋งดูสิเพื่อน NJ เอามาหลอกพวกเราอีกแล้วแหละโหยลงทุนชะมัด
หายเหนื่อยใจพวกนายเนี่ยไม่เคยเชื่อฉันเลยใช่ไหมอ่ะเอาถอยเข้ามุมเลยถอยถอย
หวายจะทำอะไรของเธอน่ะ NJ
ฉันก็จะแสดงให้ดูว่าฉันน่ะไม่ได้โกหกยังไงล่ะ เอาละนะ
โธ่เอ้ย NJ อย่าพยายามเลย
ดาบศักดิ์สิทธิ์จงมา
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเจ๋ง
เฮ้ยนี่มันดาบศักดิ์สิทธิ์ของจริงนี่นะมันเท่ก็จริงแหละนะแต่ว่าทำไมมันถึงพุ่งโจมตีเจ้าเจ๋งล่ะเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ก็ดาบศักดิ์สิทธิ์นะจะโจมตีศัตรูของฉันนี่นะ
เอ๋อย่างนั้นเหรอเอ้าเจ้าเจ๋งเฮ้ยเมื่อกี้นี้รู้สึกเหมือนไปสวรรค์มาแป๊บนึงเลยอะเดี๋ยวนะนี่นายคิดว่า NJ เป็นศัตรูอยู่อย่างนั้นเหรอก็ใช่นะสิก็ NJ ขี้โม้นี่นะเอาจริงๆตอนนี้ก็ยังคิดอยู่นะว่า NJ ขี้โม้
หน่อยนะ ดาบศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยโอ้ยโอ้โหนั่นไงจริงด้วยดาบศักดิ์สิทธิ์มันกำลังปกป้อง NJ อยู่เฮ้ยฉันไม่คิดร้ายกับเธอแล้ว NJ ฉันขอโทษ
เป็นไงล่ะ ฉันบอกพวกนายแล้วฉันบอกพวกนายแล้ว
โหของจริงนี่นะ NJ ฉันขอเล่นบ้างสิ
ฮะไม่เอาหรอกจะไม่ให้เล่นหรอกตอนแรกไม่ยอมเชื่อตอนนี้จะมาขอเล่นแด่ไม่สนใจหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ NJ ขอเล่นหน่อยโห มีแสงฟรุ้งฟริ้งด้วยอย่างเท่เลยอะเฮ้ยอยากเล่นบ้างอะโอ้โหหน่อยแน่ NJ ขี้งกชะมัดเลยแต่ดาบศักดิ์สิทธิ์นั่นเจ๋งชะมัดหน่อยไม่ได้การแล้วเฮ้ยเจ๋งเพื่อน
โอ้ยเจ็บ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 เฮ้ยชิกกี้อย่าบอกนะว่านายก็คิดเหมือนฉันนะ
เฮ้ยหรือว่านายคิดเหมือนฉันไหม B1
โอ้โหฉันก็คิดเหมือนนายนะ B2
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นพวกเรามาวางแผนขโมยดาบศักดิ์สิทธิ์ของ NJ กันดีกว่า เอาล่ะเจ้าเจ๋งตามมาทางนี้ทางนี้
เฮ้ยนายพาฉันมาที่ไหนเนี่ยชิกกี้มันเกี่ยวกับการขโมยดาบยังไงแล้วคุณลุงคนนี้คือใครนะ
เอาล่ะฉันได้เตรียมการไว้หมดแล้วเจ้าเจ๋งฉันมีแผน
โอ้เยี่ยมเลยแผนการว่ายังไงล่ะชิกกี้รีบบอกฉันมาเร็ว
แผนการขั้นแรกก็คือก่อนอื่นเราจะล่อ NJ มาตรงนี้ซึ่งข้างในหลุมเนี่ยฉันสร้างกับดักไว้หมดแล้วและฉันได้จ้างคุณลุงวิลเลเจอร์คนเนี้ยมาคอยบอกให้ NJ น่ะลงไปในรูนี้ให้ได้และเมื่อ NJ ลงไปข้างล่างน่ะก็จะเจออุปสรรคมากมาย
และเมื่อ NJ เจออุปสรรคก็จะทิ้งดาบและวิ่งหนีไป
ถูกต้องแล้วล่ะเพื่อนและฉันได้ทำการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ทั่วแล้วเราจะทำการดู NJ จากกล้องวงจรปิดและนี่คืออุปสรรคที่ NJ จะต้องเจอด้านล่างนี้ก่อนอื่น NJ จะต้องเดินลงไปในหลุมที่มืดมิดนี้ที่มองไม่เห็นก้นบึ้งมันช่างดูน่ากลัวและเมื่อ NJ เข้ามาด้านในแล้วจะเจอกับด่านแรกนั่นก็คือฝูงซอมบี้เป็นสิบๆตัวที่กำลังรอ NJ อยู่ข้างในและแน่นอนว่าในห้องนี้ฉันได้ทำการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้แล้วเราจะดู NJ จากทางนั้นและถึงแม้ว่า NJ จะผ่านด่านนี้ไปได้ด่านต่อไปที่ NJ จะเจอก็คือห้องสีแดงที่เต็มไปด้วย creeper เป็นสิบๆตัวเช่นกันซึ่งมี creeper จำนวนมากขนาดเนี้ยรับรองดาบศักดิ์สิทธิ์ก็เอาไม่อยู่และสุดท้ายถ้าหากว่า NJ สามารถผ่าน creeper มาได้ก็จะเจอกับ last boss อย่างพวกเรายังไงล่ะเจ๋งพวกเราจะเป็น last boss ของ dungeon แห่งนี้อ๋อแต่จริงๆแล้วฉันหวังว่า NJ จะผ่านมาไม่ได้นะเพราะพวกเราไม่น่าจะสู้กับดาบศักดิ์สิทธิ์ไหวนะแต่ว่านี่แหละคือแผนการของฉันเจ๋ง
โอ้โหเจ๋งเลยชิกกี้เพื่อนแต่ฉันก็หวังว่า NJ จะไม่สามารถผ่านมาได้ละนะ
หายฉันก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกันแหละถ้าผ่านมาได้แล้วก็พวกเราแย่แน่เลยหายเอาแหละเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราจะทำการดูกล้องวงจรปิดจากทางนี้นะเจ๋ง
โอ้ได้เลยงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า
ไหนขอดูหน่อยซิด้านนอกเป็นยังไงโอ้เจ๋งเลยแฮะมองเห็นทุกอย่างเลยคุณลุงวิลเลเจอร์ที่จ้างมาก็น่าจะเตรียมตัวพร้อมแล้วที่เหลือก็แค่รอให้ NJ เดินผ่านมาโอ้ NJ มานู่นแล้ว
ยา
เอาเอ็นเจเอ็นเจ
ฮะ สวัสดีคุณชาวบ้านว่าอย่างไง
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยหมูของฉันมันหนีเข้าไปในนี้ช่วยฉันที
ไงนะหมูหลุดเข้าไปงั้นเหรอ แถวนี้อันตรายซะด้วยสิเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะช่วยคุณเองนะไม่ต้องห่วงสบายใจได้
ว้าวคุณลุงวิลเลเจอร์แสดงละครได้ดีมากเลยครับแบบนี้ NJ ต้องเชื่อแน่ๆ
คุณลุงรีบกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนเถอะส่วนที่เหลือเดี๋ยวฉันจะช่วยเองหมูของคุณลุงถ้าฉันช่วยมาได้แล้วเดี๋ยวจะเอาไปให้ที่บ้านเลยนะ ลุยละ
เรียบร้อยเป็นไปตามแผน NJ ลงไปในหลุมมืดแล้วเท่านี้ก็โป๊ะเชะไปดูกล้องวงจรปิดห้องต่อไปดีกว่า
โอ้โห ซอมบี้เต็มไปหมดเลยดีนะฉันอยู่ในโหมด stealth เนี่ยการที่มีซอมบี้มากมายขนาดนี้แล้วฉันจะรอดไปได้ยังไงฮะดาบศักดิ์สิทธิ์ทำอะไรนะ ดาบศักดิ์สิทธิ์ ว้าวสุดยอดนี่มันเป็นเรื่องที่น่าสุดยอดที่สุดเลยขอบคุณนะคุณดาบศักดิ์สิทธิ์งี้นี่เองดาบศักดิ์สิทธิ์นะคอยปกป้องฉันด้วยสินะ งั้นไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรต่อไปก็ไม่ยากแล้วล่ะ
เฮ้ยแย่ละสิเมื่อกี้นี้มันอะไรกันน่ะ NJ ผ่านมาได้สบายๆเลยเอาแหละแต่ไม่ต้องห่วงห้องต่อมาเจอกองทัพ creeper แน่ NJ กับดาบศักดิ์สิทธิ์
ยายคือ creeper เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้
ฮ่าฮ่าอย่างที่คิด NJ ไม่สามารถผ่านตรงนี้ไปได้แน่นอน
แต่ว่าไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้ creeper เพราะว่าเรามีดาบศักดิ์สิทธิ์นี่นะลุยเลยดาบศักดิ์สิทธิ์ จัดการเลย <laughs> ว้าวแจ๋วขอบคุณมากเลยนะคุณดาบศักดิ์สิทธิ์ขอให้ทุกอย่างผ่านไปไวมากเลยไปช่วยหมูคุณลุงชาวบ้านกันเถอะคุณหมูฉันมาช่วยแล้ว
เฮ้ยแย่ละสิเจ๋ง NJ สั่งให้ดาบศักดิ์สิทธิ์จัดการ creeper หมดห้องภายในพริบตาเลยแถมยังดูชิวๆอยู่เลยไม่มีบาดแผลเลยสักนิดดาบศักดิ์สิทธิ์อันนี้มันของจริงจริงๆด้วยเจ๋งเฮ้ยแล้วกำลังเดินมาทางนี้แล้วแย่ละสิเจ๋งทำยังไงดีโอ้ยฉันไม่อยากจะมาขโมยดาบกับนายเลยแย่ชะมัดหายไม่ได้การละสิเจ๋งยังไงตอนนี้พวกเรารีบหนีไปตั้งหลักกันก่อนดีกว่า
นะนั่นนะโอ้
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ฮะ ทำไมพวกนายถึงมาอยู่ที่นี่กันได้ล่ะเนี่ยมันหมายความว่ายังไงฮะ
หายหนีไม่ทันแล้วเจ๋งหน่อยแน่ถ้าเป็นอย่างนี้เราคงจะต้องสู้จริงๆแล้วแหละโอ้เรามีสองคนอย่าไปกลัวชิกกี้เป็นไงเป็นกันได้เลยเจ๋งถ้าอย่างนั้นน่ะดาบศักดิ์สิทธิ์อันนั้นน่ะเอ็นเจพวกเราขอชิงไปละนะ
นายอยู่เบื้องหลังสินะงั้นก็มาเอาไปเลยดาบศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยเจ๋งโอ้โหโดนก่อนอีกแล้วเฮ้ยทำไมฉันถึงโดนก่อนตลอดเลยอ่ะ เฮ้ยแย่ละสิหน่อยแน่แต่พอเห็นแบบนี้แล้วก็ยิ่งอยากได้ดาบอันนั้นมาเอาละไม่มีทางหนีแล้วมาลุยกันสักตั้งอย่าไปกลัวดาบศักดิ์สิทธิ์กระจอกกระจอกเอ็นเจ
นี่แน่ วิ่งนาวิ่งนาแฮมตายโด ตื้อตื้อนี่แหละผลกรรมของคนที่ชอบขโมยของคนอื่น การขโมยของของคนอื่นนะไม่ดีเลยนะน้องๆเพราะฉะนั้นห้ามทำตามเด็ดขาดเลยนะ เอาละตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะไปช่วยผู้คนต่อแล้วฮ่าฮ่ายูฮู
โอ้ยไม่น่าขโมยของเลยอะชิกกี้โอ้ยนั่นสินะไม่น่ามีความคิดอยากจะขโมยของคนอื่นเลยจะไม่ขโมยของคนอื่นอีกแล้ว